ห้ามเปิดเผยพร้อม System หลุมขนาดยักษ์กลางซากเทพเจ้าโบราณนี้ มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร กว้างใหญ่จนเหมือนหลุมดำใจกลางโลก ถึงจะยืนอยู่บนยอดภูเขาสูงที่สุด หลัวเฟิงก็ยังมองไม่เห็นก้นหลุม เขาเพียงสัมผัสถึงพลังงานมหาศาลปะทะเข้าสู่ร่างกาย ราวกับคลื่นพลังสีเลือดที่ไม่มีวันสิ้นสุด หลัวเฟิง ยืนขอบหลุมพลางสูดหายใจลึกดวงตาเป็นประกาย ออร่าสังหารที่นี่มันบ้าคลั่งจริงๆ พลังนี้กระแทกเข้าในหัวใจ แค่ยืนเฉยๆยังรู้สึกเหมือนถูกฉีกกระชากวิญญาณ เมื่อสัมผัสกับออร่าสังหารในระดับนี้ หลัวเฟิงรู้สึกได้ว่าร่างกายของตนเองกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆ ทุกเซลล์เหมือนถูกหลอมใหม่ในกองไฟแห่งสงครามและความตาย เขายิ้มออกมาอย่างขื่นขม ก่อนจะพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ หลัวเฟิง ที่นี่คงเหมาะที่สุดสำหรับการฝึกฝนอย่างยาวนาน ไม่มีมนุษย์หน้าไหนจะตามหาฉันเจอในหลุมยักษ์แบบนี้หรอกนะ ว่าแล้วเขาก็กระโดดจากขอบหลุม ปล่อยตัวตกอย่างอิสระ เป็นระยะทางหลายพันเมตร จนกระทั่งมาหยุดที่ระดับหนึ่ง ซึ่งออร่าสังหารเข้มข้นที่สุด จากนั้นจึงเริ่มขุดเจาะสร้างที่พักด้วยสองมือของตนเอง เขาใช้พลังทั้งหมดของระดับจักรวาลขุดพรวงในผนังหินขนาดใหญ่ สร้างห้องขนาดกว้างขวางจนกลายเป็นถ้ำประจำตัว ประดับตกแต่งด้วยรูปปั้นและรอยสลักฝีมือเขาเอง บรรยากาศในถ้ำเต็มไปด้วยความเงียบงัน แต่ที่ปากทางเข้ามีร่างโมชายืนเฝ้าอย่างนิ่งงั่นราวกับหิน ร่างนี้จะทำหน้าที่ป้องกันภัยเงียบๆ หากมีใครลอบเข้ามาในอาณาเขตจะตรวจพบทันที ในขณะที่หลัวเฟิงฝึกฝน เขาก็พลังนึกย้อนถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ซากเทพเจ้าโบราณ เขาได้ปะทะกับอัจฉริยะระดับสูงของทวีปแม่น้ำโลหิต สี่คนนี้ล้วนเป็นยอดฝีมือที่ศาลเชาอมตะเลี้ยงดูโดยตรง แต่เขากลับสามารถฆ่าหนึ่งในนั้นได้ แถมยังค้นหาไอเทมอวกาศในศพจนเจอข้อมูลลับมากมาย เสียงบาบาตาดังขึ้นในหัว เจ้านี่มันโชคดีจริงๆ หลัวเฟิง จากข้อมูลในอุปกรณ์สื่อสาร ศาลเช้าอมตะส่งอัจฉริยะพวกนี้มาเพื่อฝึกชีวิตและความตายที่ซากเทพเจ้าโบราณ ถ้าเจ้าเผลอไปเจอพวกมันอีกระวังตัวด้วยนะ หลัวเฟิงหัวเราะในลำคอ มันก็แค่กฎของโลกนี้ อ่อนแอก็แพ้ไปเอง ใครเก่งก็รอดไป เมื่อเตรียมที่พักเสร็จเรียบร้อย เขาเริ่มต้นฝึกฝนอย่างจริงจังที่สุดในชีวิต ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือเทคนิคของสัตว์ร้ายเขาทอง เขาต้องเลือกทางเดินที่เหมาะสมในสามสายสุดยอดได้แก่ ล่าระดับ แปด ที่เน้นความเร็ว ฉีกฟ้าและผืนดินที่เน้นการต่อสู้ประชิดสุดขีด และโกฮอนที่เด็ดขาดในหนึ่งจังหวะ หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้องหินพึมพำ ทุกทางล้วนรุนแรง แต่วิถีใดที่เหมาะกับร่างของข้ากันแน่นะ เขาไม่กล้าหลงตัวเอง เพราะแม้จะมีความทรงจำและท่าไม้ตายอยู่มากมาย หากเลือกผิดมีหวังพลาดจนตายเร็วขึ้นเท่านั้น ในจักรวาลเสมือนจริง พวกอัจฉริยะระดับสูงยังต้องใช้คะแนนแลกเทคนิคสุดยอดด้วยซ้ำ แต่สำหรับสัตว์ร้ายเขาทอง เขาสามารถดึงเทคนิคจากความทรงจำได้ทันที มันคือพรสวรรค์ที่มาพร้อมกับความเสี่ยง เวลาผ่านไปทุกวัน เขาเดินออกจากถ้ำมายืนที่ปากหลุม นั่งมองไปยังเหวลึกอันไร้จุดจบ สายตาเหม่อมองทะลุม่านหมอกสีเลือดที่หมุนวนเป็นเกลียวอย่างเงียบงัน ในระหว่างที่เขากำลังขับคิดและซึมซับพลังอยู่ ภาพลวงตายักษ์ขนาด หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็ปรากฏขึ้นจากในหมอก เป็นเงาของกิ้งก่าขนาดมหึมาที่มีเขายาวแทงฟ้าและกรงเล็บใหญ่โคตร ภาพในหมอกเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับภาพยนตร์โบราณ ฝ่ามือยักษ์ตกลงมาจากฟากฟ้า สัตว์ร้ายเงยหน้าสวนและพุ่งขึ้นใช้หางยาวเหวี่ยงฟาดเข้าไปกับฝ่ามือนั้น เสียงระเบิดดังกึกก้อง เคลื่อนพลังมหาศาลแผ่ซ่าน สะเทือนใจจนหลัวเฟิงขนลุกซู่ หลัวเฟิงตกตะลึงพึมพำกับตัวเอง นี่มันอะไรกันแน่ มันแฝงพลังที่เหนือกว่าการต่อสู้ของอมตะในเมืองแห่งกัวลาหลซะอีก เขารีบจดบันทึกรายละเอียดทุกจังหวะของภาพโบราณในหมอก รู้สึกถึงแก่นแท้แห่งกฎจักรวาลที่สอดแทรกอยู่ในทุกการเคลื่อนไหว การบิน หางที่ฟาด ท่วงท่าต่อสู้ เหมือนทั้งโลกนี้หยุดนิ่งให้เขาดูดซึมทุกข้อมูลโดยไม่มีอะไรขวางกั้น จากนั้นเขาก็เห็นอีกสองภาพ ภาพที่สอง สัตว์ร้ายลดหัวลง เขาสีทองพุ่งแหลมตรง อย่างรวดเร็วเหมือนจะแทงทะลุโลก ภาพที่สาม กรงเล็บใหญ่ของสัตว์ร้ายตวัดฉีกอากาศ เกิดเป็นเส้นทางพลังล่องหนที่สามารถฉีกทุกสิ่งให้แหลกเป็นชิ้นเป็นหมอน ภาพทั้งสามนี้ทำให้หลัวเฟิงเข้าใจลึกซึ้งถึงเทคนิคฉีกฟ้าและผืนดิน ซึ่งเป็นสายการต่อสู้ระยะประชิดรุนแรงแบบที่สัตว์ร้ายเขาทองต้องการ หลัวเฟิงตาวาวไฟในใจพลุ่งพล่าน ข้าจะฝึกให้ถึงที่สุด จะต้องดึงพลังจากกฎจักรวาลในภาพเหล่านี้มาเป็นของข้าให้ได้ ตั้งแต่วันนั้นมา เขาฝึกทั้งในร่างมนุษย์และในร่างโมชา ควบคู่กันไป ใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนขัดเกลาเทคนิคแต่ละสาย โดยมีเป้าหมายคือบรรลุแก่นแท้ของเทคนิคสัตว์ร้ายเขาทอง ทุกจังหวะการเคลื่อนไหว ทุกรายละเอียดของหาง กรงเล็บ การบินและการโจมตี ถูกนำมาปรับใช้ในรูปแบบเฉพาะของเขาเอง ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่เข้าใจถึงแก่นแท้จริงๆของพลังที่แฝงอยู่ ในขณะเดียวกัน เขาก็ระวังภัยจากภายนอกเสมอ เพราะรู้ว่าศัตรูอย่างศาลเช้าอมตะยังคงไล่ล่าและเฝ้าจับตาเขาอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากสังหารอัจฉริยะของพวกมัน แต่ในหลุมยักษ์นี้ หลัวเฟิงซ่อนตัวได้แนบเนียนไม่มีใครหาเจอ ถึงแม้ว่าจะมีอาร่าสังหารแรงกล้าและอันตรายรอบตัว แต่ที่นี่คือที่สามที่ดีที่สุด เวลาผ่านไป เขาฝึกหัดหนักโดยไม่หยุดพักจนกระทั่งหลายเดือนผ่านไป ร่างโมชาคอยเฝ้าทางเข้า ส่วนร่างหลักของหลัวเฟิงจมอยู่กับการดูดซึมอาร่าสังหารและขัดเกลาเทคนิค บางครั้งเมื่อภาพลวงตาในหมอกปรากฏขึ้น เขาก็จะหยุดทุกอย่างแล้วจ้องมองซึมซับรายละเอียดทุกท่วงท่า ทบทวน วิเคราะห์ ซ้อนทับกับความเข้าใจของตนเอง จนนำมาใช้สร้างวิชาสัตว์ร้ายเขาทองสายฉีกฟ้าและผืนดินได้สมบูรณ์แบบ ในบางวัน หลัวเฟิงออกมายืนที่ปากถ้ำแล้วนั่งสมาธิกลางหมอกเลือด เอาร่าสังหารหนักแน่นกระแทกวิญญาณเข้าอย่างจัง แต่เขาไม่หวาดกลัว ใช้จิตตานุภาพที่แข็งแกร่งที่สุดต้านทานไว้ จนเหมือนหลอมตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกับออร่าสังหารเหล่านั้น ราวกับผีดิบอมตะกลางขุมนรก ไม่กี่ครั้งที่เขาเผลอจมอยู่ในภวังค์คล้ายจะตกไปสู่ห้วงความบ้าคลั่ง แต่หลัวเฟิงก็สามารถสะบัดจิตใจกลับมา ยิ่งฝึกออร่าสังหารยิ่งถูกเปลี่ยนเป็นพลังในร่างเขามากขึ้น ในขณะเดียวกัน โลกภายนอกก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้น ศาลเท้าอมตะเริ่มจับตาดูหลุมยักษ์แห่งนี้ เพราะมีรายงานว่าหลัวเฟิงอาจซ่อนตัวอยู่ ยอดฝีมือจำนวนหนึ่งถูกส่งมาตรวจสอบ แต่เมื่อสัมผัสออร่าสังหารในหลุมก็ถอยหนีด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าดิ่งลงมาเหมือนที่หลัวเฟิงทำ ในถ้ำใหญ่ในคืนหนึ่งที่สงบ บาบาตาเสียงในหัวพูดว่า หลัวเฟิง ตอนนี้พลังของเจ้าทะลุขีดจำกัดมนุษย์ระดับเจ้าดินแดนแล้ว พลังจิตก็เกือบเทียบกับระดับเจ้าพิภพด้วยซ้ำ หลัวเฟิงยิ้มอย่างพอใจ ขยับนิ้วมือทดสอบกำลัง ยังไม่พอ ข้ายังต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่านี้ วิชาที่เห็นจากสัตว์ร้ายในภาพลวงตามันลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบายด้วยคำพูด ต้องดึงมันมาเป็นของข้าให้ได้ ช่วงเวลาที่เหลือ เขายังคงหมกมุ่นกับการฝึกฝน เปลี่ยนร่างไปมา สลับระหว่างมนุษย์ สัตว์ร้ายเขาทองและโมชา การขัดเกลาร่างกายและจิตใจดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง แต่ละวันเขาแข็งแกร่งขึ้นแบบที่แม้แต่ตัวเองก็ยังรู้สึกตกใจ วันหนึ่ง ระหว่างที่หลัวเฟิงกำลังใช้วิชาหางฟาดและกรงเล็บฉีกอากาศ เกิดเสียงกึกก้องราวกับมีบางสิ่งตื่นขึ้นจากส่วนลึกของหลุม ผืนดินสั่นสะเทือน คลื่นพลังอันบ้าคลั่งแผ่กระจายไปทั่ว หลัวเฟิงเบิกตากว้าง ประสาทสัมผัสตื่นตัวเต็มที่ มีสิ่งใดอยู่ในหลุมนี้ เขาพุ่งตัวออกจากที่พัก กวาดตามมองไปรอบๆ ปรากฏว่าจากส่วนลึกของหลุมมีเงาใหญ่สีดำแดงเลื้อยตัดกับม่านหมอก พุ่งขึ้นมา มันมีเขาขนาดมหึมา กรงเล็บใหญ่เท่าภูเขา หางแน่นขนาดด้วยหนามแหลม สัตว์ร้ายยักษ์คำรามกร้าว แต่ก็ต้องถอยหลังหลายก้าวเมื่อเจอกระบวนท่าใหม่ของหลัวเฟิง หลัวเฟิงเองแม้จะโดนโจมตีอย่างหนักหน่วง แต่ร่างกายและจิตใจแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ทุกครั้งที่ร่างกายเจ็บปวด พลังของอาร่าสังหารในหลุมก็หลอมรวมกับเซลล์ของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การต่อสู้ดำเนินไปเนิ่นนาน ทั้งร่างกายและจิตใจของหลัวเฟิงเหมือนถูกกดดันถึงขีดสุด แต่สุดท้ายเขาก็ยืนหยัดอยู่ได้ กำราบสัตว์ร้ายจนมันต้องหนีหายไปในความมืด หลัวเฟิง หอบหายใจแต่ดวงตาเปล่งประกายแกร่งกล้า นับจากนี้ต่อไปข้าจะยืนอยู่เหนืออาร่าสังหารแห่งนี้อย่างแท้จริง จากนั้นเขาก็หันหลังกลับเข้าไปในถ้ำใหญ่ พร้อมกับความรู้สึกใหม่ เขาเข้าใจถึงแก่นแท้ของฉีกฟ้าและผืนดินแล้ว ร่างกายก็พร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ และพร้อมจะเผชิญทุกสิ่งที่รออยู่ในซากที่พระเจ้าโบราณแห่งนี้ ไม่ว่าจะอันตรายหรือสงครามใดก็ตาม
ฮ่าฮ่าข้าทำสำเร็จแล้ว ข้าทำได้แล้วจริงๆ ณ จักรวาลเสมือนจริง ในบ้านพักตากอากาศ แห่งการเริ่มต้นอย่างแท้จริงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสามหก หลัวเฟิงอยู่ในสนามฝึกส่วนตัวของตัวเอง กำลังขีดเขียนลวดลายเส้นโลหิตที่ล่องลอยผสมกับเส้นแบ่งเวลา แกะรอยภาพบนแท็บเล็ตจักรวาลทั้ง เก้า ชิ้นของเขา สุดท้ายก็ทะลวงเข้าใจความมหัศจรรย์ลำดับที่ สิบสอง ได้สำเร็จ ความมหัศจรรย์ลำดับที่ หนึ่งถึงเก้า มันเป็นเพียงระดับผิวเผิน เขาเข้าใจหมดตั้งแต่ตอนที่ฝึกในเมืองโกลาหลปฐมกาล ส่วนลำดับที่ สิบ และ สิบเอ็ด ต้องใช้เวลาศึกษาการขีดเขียนเกี่ยวกับมิติเวลา ร่วมกับประสบการณ์ที่ได้จากเมืองแห่งความโกลาหลครั้งแรก กว่าทุกอย่างจะบรรลุผลสำเร็จ กระทั่งต้องมานั่งทบทวนข้ามปีถึงความลึกลับของลำดับที่ สิบสอง ในหลุมโบราณขนาดใหญ่แห่งนี้ สองปีผ่านไปถึงเข้าใจมันได้ หลัวเฟืองพึมพำกับตัวเอง เสียงในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและภูมิใจ มันยากชิบหาย ความเร็วในการคิดในหัวข้อตอนนี้แทบจะเทียบกับคอมพิวเตอร์ควอนตัมชั้นดีแล้ว ความสามารถในการเข้าใจก็จัดว่าพิเศษสุดๆ ถึงอย่างนั้นยังต้องใช้เวลานานขนาดนี้กว่าจะเข้าใจความมหัศจรรย์ที่ สิบสอง แล้วของกลางอีก ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ข้าเพิ่งจะเข้าใจไปแค่ สาม ชิ้นเอง เมื่อไหร่จะเสร็จวะ แต่ลึกๆข้างในกลับรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจยิ่งกว่าอะไร เพราะการศึกษาชำแหละแก่นแท้ของกฎอวกาศจักรวาลมันไม่ง่ายเลย จะมีแต่คนที่เข้าใจ อารมณ์ถึง และพรสวรรค์โคตรดีเท่านั้นที่จะไปถึงตรงนั้น แม้แต่อัจฉริยะอย่างเหรียญลอ ยังต้องใช้เวลาถึง สามพัน ปีที่เมืองแห่งความโกลาหล และ เจ็ดสิบสอง รอบชิงชนะเลิศ คือที่สุดของความยากแบบสุดทาง หืม หลัวเฟิงมองตนเองในโลกเสมือนจริง ในร่างดินข้าพัฒนาโคตรมาก การดูดซับออร่าสังหารทุกวันก็ช่วยเสริมร่างกายให้อึดขึ้นชัดเจน สามเดือนก่อนข้ายังดูดซับคริสตัลก้อนที่สองไม่ได้ แต่ตอนนี้ผ่านมาสามเดือนแล้ว บางทีวันนี้ข้าอาจจะทำได้ ความรู้สึกดีมันไหลซ่านไปทั่ว เขาตัดสินใจวันนี้จะลองดูดซับคริสตัลแม่น้ำโลหิตอีกครั้ง ร่างจิตของเขาดับวูบกลับสู่ความเป็นจริงทันที บนทวีปแม่น้ำโลหิต ภายในหลุมยักษ์แห่งซากเทพเจ้าโบราณ พักฝึกส่วนตัวเงียบงัน เผ่าโมชันนั่งไขว่คว้า เฝ้าร่างกายดินของหลัวเฟิงในโลกภายใน เพราะถ้าไม่ทำในโลกภายใน มันจะควบคุมร่างไม่ได้ระหว่างดูดกลืน ในโลกภายใน หลัวเฟิงสวมแค่กางเกงในตัวเดียว นอนอยู่ข้างฐานภูเขาโลหะ มือขวากำคริสตัลแม่น้ำโลหิตแน่น ชิ เขาใช้นิ้วขวาเฉือนผ่ามันซ้ายจนเลือดสดๆไหลริน เริ่ม คริสตัลถูกทับลงบนแผลสด นี่เป็นครั้งที่ห้าแล้วที่เขาพยายามดูดซับก้อนที่สอง ล้มเหลวมาแล้วสี่ครั้งก่อน เจตนาฆ่าอันบ้าคลั่งจากคริสตัลทะลวงเข้าสู่จิตวิญญาณ ความรู้สึกที่คุ้นเคยกลับมาทันที กระดูกและเซลล์ทั้งร่างเริ่มเปลี่ยนแปลงเร็วจัด ต้องอดทนไว้ ต้องไม่ยอมแพ้เด็ดขาด แม้ความเจ็บปวดจะแทรกเข้าไปถึงวิญญาณก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอีกต่อไปแล้ว สายสีแดงของเจตนาฆ่าจากคริสตัลแม่น้ำโลหิตยังคงไหลเข้าสู่ร่างหลัวเฟิง เขาสังเกตเห็นคริสตัลใสขึ้นเรื่อยๆ ร่างตัวเองก็แปรปรวนยิ่งขึ้น เหมือนมีบางอย่างถูกหลอมรวม ชิ ในที่สุดคริสตัลก้อนนั้นก็กระจายกลายเป็นพลังงานมหาศาลทั้งหมด ซึมเข้าสู่ร่างกายของหลัวเฟิง รอยสลักสีแดงบนอกที่เคยเรียบง่าย ก็กลายเป็นลายที่ซับซ้อนขึ้น ทันใดนั้น ร่างกายเขากลับสู่สภาวะปกติ รอยสลักสีแดงเลือดหายวับ พลังงานปริศนาไหลไปทั่วเซลล์ หลัวเฟิงลุกขึ้นแทบไม่ทัน สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วจริงๆ แววตาหลัวเฟิงเต็มไปด้วยความยินดีอย่างรุนแรง ความพยายามสี่ครั้งก่อนหน้านั้นล้วนเจ็บปวดปางตาย แต่คราวนี้ต่างออกไป ปัญหาหลักไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่คือการที่ล้มเหลวมาตลอด ไม่คิดว่าวันนี้จะทำได้ สัมผัสการดูดซับคริสตัลสองก้อนนี้ แค่คิดพลังงานปริศนาในร่างก็พลุ่งพล่านขึ้น รอยสลักสีแดงเลือดปรากฏบนอก เขาตื่นเต้นอย่างสุดขีด รู้สึกต่างไปจริงๆ การรับรู้ต่อกฎต้นกำเนิดทั้งเก้าของจักรวาลคมชัดขึ้นกว่าเดิมมาก มือแปลเปลี่ยนเป็นใบมีด ปลดปล่อยใบมีดลวงตาทั้งเจ็ดแบบพร้อมกัน ความรู้สึกถลึงนันปรากฏขึ้นอีกครั้ง ผสมกับพลังจักรวาลทำให้พลังเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย หลัวเฟิงประหลาดใจในใจ ดูดซับคริสตัลก้อนแรกเพิ่มพลังขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว เพราะคริสตัลสองก้อนนี้เอง พลังโดยรวมเพิ่มขึ้นถึง ห้าแส สิบเปอร์เซ็นต์ พลังที่เพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่ง ในโลกที่ใช้ชีวิตแขวนอยู่กับเส้นด้าย มันคือความแตกต่างระหว่างรอดกับตายโดยสมบูรณ์ ยิ่งใกล้ขีดจำกัดเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มยาก ความสามารถแต่กำเนิดของสัตว์ร้ายเขาทองที่เสริมร่างได้มากขึ้นสองเท่าเท่านั้น ก็เกินพอที่จะถูกเรียกว่าเทพเจ้าได้แล้ว ลองดูดซับคริสตัลก้อนที่สามต่อเลยไหม แววตาหลัวเฟิงประกายขึ้น แม้จะรู้ว่ามันอาจไม่สำเร็จก็ตาม คราวนี้ที่พยายามดูดซับคริสตัลก้อนที่สามเจตนาฆ่าในคริสตัลผนวกกับเจตนาฆ่าที่สะสมอยู่ในร่างสองปีรวมกัน เป็นอาร่าสังหารรุนแรงสุดขีด กระแทกใส่หัวใจและวิญญาณของเขา แต่เขาแบกรับมันไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะชินกับมันเสียแล้ว การทนรับเจตนาฆ่าอย่างต่อเนื่องตลอดสองปีทำให้จิตใจเขาแข็งแกร่งขึ้นเกินมนุษย์ไปไกล แต่ทันทีที่ด้ายสีแดงไหลเข้าสู่บาดแผลจากคริสตัลเม็ดที่สาม แป่ง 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 สิบสอง จุดรอบร่างระเบิดพร้อมกัน ราวกับต้นไผ่ที่โดนบีบแรงสุดขีดจนแตกละเอียด ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าหลังดูดซับคริสตัลที่สองจะถึงขีดจำกัดแล้ว คราวนี้พอพยายามมากกว่านั้น ร่างกายมันก็รับไม่ไหวอีกต่อไป ต้องเข้าใจว่ายิ่งมากความต้องการของร่างยิ่งทวีความโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆ แต่ละครั้งมันรุนแรงกว่าเดิมสิบเท่า โถเรื่อย หลัวเฟิงถอนหายใจเมื่อดูคริสตัลที่คืนสภาพในมือ รีบฟื้นฟูร่างอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นไร ดูดซับคริสตัลสองก้อนได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว หลังจากทำงานหนักขนาดนี้ฝึกจิตตานุภาพให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก ก็ต้องอยู่ฝึกตรงนี้ไปอีกพัก เขายิ้ม ภารกิจระดับอันตรายปกติได้แค่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คะแนน แต่ตราบใดที่กลายเป็นนักรบโลหิตแล้ว ได้เหมือนทางแม่น้ำโลหิต ก็รับคะแนน หนึ่งแสน คะแนนเลย ที่สำคัญ ดูดซับคริสตัลสามก้อน ก็ช่วยเสริมร่างไปอีกขั้นด้วย ภูมิภาคเริ่มต้นที่สมบูรณ์ วิลล่าของวูก้า ปกติหลัวเฟิง รงจุนและวูก้าจะมารวมตัวกันที่นี่ วูก้านอนบนโซฟาอย่างสบายๆ เอาขาพาดโต๊ะ โห หลัวเฟิง ฝึกหนักจนเป็นบ้าแล้ว วันนี้แค่โทรไปก็มาเลยแม่งน่าตกใจ หลัวเฟิงหัวเราะ นอนลงบนโซฟาข้างๆ ถ้าคนบ้าอย่างข้าไม่สร้างเซอร์ไพรส์ก็คงไม่ใช่ข้าสิ วูก้า ไหนเอาไวน์ที่เจ๋งที่สุดของนายมาเถิบ ข้าไม่ได้มาเยี่ยมบ่อยนะ วันนี้เจ้าของบ้านต้องต้อนรับกันหน่อย วูก้าลุกขึ้นอย่างเซ็งๆ ในจักรวาลเสมือนจริงก็ต้องเสียตังค์ซื้อไวน์นะเว้ย ในจักรวาลเสมือนจริง ธุรกิจทุกอย่างเหมือนโรคในความเป็นจริง ร้านอาหารร้านเหล้าก็ทำรายได้มหาศาล รงจุนหัวเราะ เงินแค่นี้มันเล็กน้อยมากเลยนะวูก้า ท่านเจ้าไพรมันกา เงินก้อนเล็กๆแบบนี้สำหรับคนใหญ่โตอย่างนายมันมีความหมายหรือ วูก้าทำหน้าตาย โถเอ้ย เมื่อก่อนพวกนายคนหนึ่งก็บ้า อีกคนหนึ่งก็ป่าเถื่อน มีแต่ข้านี่แหละที่เป็นเด็กไร้เดียงสา ใครจะคิดว่าต้องใช้เวลานานขนาดนี้ กว่าจะเข้าใจนิสัยพวกนายว่าร้ายกาจขนาดไหน
เขาหยิบบอร์ดยักษ์ใสๆใส่ของเหลวสีใสวาววับที่ดูแค่นี้ก็รู้ว่าแพงโคตร หลัวเฟิง ฮิฮิ รงจุน หัวเราะ หวา วูก้า นี่พี่ชายตัวจริงเลย วูก้า ภูมิใจ นี่แหละ God Drunk แม้จะอยู่ในจักรวาลเสมือนจริง เพราะดื่มมันก็เหมือนดื่มของจริงเลยนะ แต่ God Drunk จริงๆในความเป็นจริง ขวดเดียวราคา แปดพัน ส่วนผสม ที่นี่ค่าแค่ แปด ส่วนผสมเท่านั้น หลัวเฟิงตะโกนขำ ซื้อผลไม้ชีวิตแค่สองธาตุผสมก็พอแล้ว นี่มันไวน์ระดับหรูสุดๆ เลิกอวดสักที รงจุนจะคว้าขวด รีบๆ เอามาเถอะ ข้าน้ำลายไหลแล้ว วูก้า นั่งรินไวน์อย่าเร่งนะกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วไวน์ God รายนี้ไม่ใช่เหล้าที่ทำให้เมาหมดสติ แต่สร้างความรู้สึกพิเศษกับจิตวิญญาณ ช่วย refresh สมองสุดๆ หลัวเฟิงหลับตาดื่ม ไวน์ดีจริงๆ รงจุนชิมแล้วเปิดตาคว้าขวด ข้าจะเทให้ วูก้าพึมพำ มีจริงก็ต้องใช้ชีวิตหรูหน่อยเว้ย หลัวเฟิง หัวเราะ เจ้าขี้งก รงจุนพูดเล่น เราไม่มีเงินนะ วูก้ามองรงจุน สองปีนี้ทำภารกิจเยอะมาก ควรมีคะแนนเป็นหมื่นแล้ว แลกกับ God Rank จริงๆในโลกจริงได้แล้ว แถมพวกอมตะก็อยากได้อีกด้วย วูก้าหันไปหาหลัวเฟิง ว่าแต่หลัวเฟิงยังติดอยู่ในภารกิจนั่นอยู่ใช่ไหม ข้าไม่ได้อยากกดดันนะ แต่เสียเวลาเยอะมันไม่คุ้ม ถ้าคิดว่าไม่ work ก็เปลี่ยนภารกิจใหม่เถอะ รงจุน ไม่มีทางหรอก ทุกๆหนึ่งร้อยปีแต่ละคนทำภารกิจระดับนี้ได้แค่สิบครั้งเอง จะยอมแพ้ง่ายๆได้ยังไง หลัวเฟิงมองรงจุน อ้าว รู้ได้ไงวะ รงจุน ข้าเพิ่งได้ภารกิจที่ห้า ระบบแจ้งชัดเลยว่าทุกๆหนึ่งร้อยปีรับได้แค่สิบภารกิจ เพื่อไม่ให้สมาชิกโหมงานจนฝึกไม่ขึ้น การฝึกกับภารกิจและการเข้าใจโลกสำคัญพอๆกัน หลัวเฟิงพยักหน้า วูก้า ก็ใช่น่ะสิ คนบ้า ติดอยู่กับภารกิจเดียวมันไม่ดีหรอก รงจุน จริง หลัวเฟิง หัวเราะ คิดว่าข้าเสียเวลาเปล่าเรื่องไง ความแข็งแกร่งข้าอัพขึ้นโคตรเยอะ วันนี้ข้าจะไปลองสะพานแทนวันให้พวกนายดูกันเลย สะพานแทนวัน เหรอ รงจุนกับวูก้าตกใจ หันขวับมามอง ระดับหกเลยเหรอ
เครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงสะพานสวรรค์ ใจกลางเกาะงดงามเงียบสงบ ยามเบวินยืนเต้าอยู่ตามหน้าที่ สายตากวาดมองรายชื่อและรายการต่างๆของตัวเอง ทันใดนั้นเงาสามร่างก็ปรากฏตัวพร้อมกันบนเกาะทำให้บรรยากาศนิ่งงันลงในชั่วขณะ หลัวเฟิงหลงจุนหวูกะ พวกคุณทั้งสามมารวมกันอีกแล้วหรือ เบวินเอ่ยด้วยรอยยิ้มผ่อนคลาย สะพานจักรวาลทั้งเก้าว่างอยู่พอดีหลงจูนหวูกะ พวกเจ้ามาจากขวานยักษ์ จะเข้าไปทีละคน ใครจะรองก่อนล่ะ หลงจุนกับบูกะต่างก็ส่ายหัวปฏิเสธ บูกะ ไม่ใช่พวกเราหรอก คุณที่คิดที่จะข้ามสะพานคือหลัวเฟิงเจ้านั่นต่างหาก หลงจุน ใช่ เจ้าพิภพเบวิน วันนี้หลัวเฟิงจะลองระดับที่หก เรามาดูเขาน่ะ ไม่มีปัญหาใช่ไหมเบวิน แล้วจะว่าไงล่ะหลัวเฟิง หลัวเฟิงยิ้มพลางพยักหน้า ไม่มีปัญหา เชิญชมตามสบาย สำหรับหลัวเฟิงหลงจุนกระวูกะคือเพื่อนที่สนิทที่สุดในกลุ่มนี้ จะให้พวกเขามาดูก็ไม่เห็นเป็นไร หลัวเฟิง งั้นหลงจูนวูกะ ดูกันให้เต็มตาเลย สิ้นคำร่างของหลัวเฟิงก็เบลอพันก่อนจะพุ่งตรงไปยังสะพานจักรวาลทั้งเก้าระดับทันที สะพานจักรวาลเก้าระดับ ด่านที่หก เสียงลมหวีดหวิวโหมกระหน่ำ หลัวเฟิงยืนหยัดอยู่บนสะพาน เขามองทะลุไปยังพายุทอร์นาโดข้างหน้าด้วยสายตาจริงจัง เสียงก้องกังวานดังออกมาจากใจกลางพายุทอร์นาโด เลือกคู่ต่อสู้ นักสู้ ผู้ควบคุม หรือผู้สะกดจิต เลือกหนึ่ง เอาชนะให้ได้ แล้วเจ้าจะไปยังระดับที่เจ็ดได้ หลัวเฟิงเอ่ยเสียงหนักแน่น ผู้ควบคุม พลันเงาหนึ่งโผล่ออกมาจากใจกลางพายุทอร์นาโด มันคือชายในชุดเกราะสีเงิน ใบหน้าเย็นชา ยืนอยู่บนกระสวยมีกดำ ข้างหลังสะพายไม้เท้ายาวสีทองเข้ม เขามองหลัวเฟิงผ่านหน้ากากด้วยสายตาเย้ยหยัน ชายชุดเกราะสีเงิน เพียงแค่ระดับจักรวาลเก้ากล้าท้าสะพานสวรรค์ระดับที่หกหรือ ก่อนหน้านี้เจ้าแพ้ข้าแค่กระบวนท่าเดียว ครั้งนี้ดูมั่นใจขึ้นนะ หลัวเฟิง ใช่ซัวไม้เท้ายาวสีทองเข้มพลันเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ระเบิดกลางอากาศ ใบมีดทองเล็กหลายพันเล่มผสานกันเป็นใบมีดทองยาวสามสิบหกเล่มลอยอยู่เบื้องหน้าหลัวเฟิง จากนั้นมันรวมตัวกันกลายเป็นใบมีดเดี่ยวมหึมาที่ถักทอขึ้นจากเส้นไหมทองนับไม่ถ้วน นี่คืออาวุธเหยินซินปิงระดับห้า Space Slicer ที่ผ่านมาหลวงเฟิงยังปลดลอยระดับที่ห้าไม่ได้ แม้จะเข้าใจความพิศวงที่สิบเอ็ดและสิบสองแล้ว สาเหตุเพราะความเข้าใจในกฎต้นกำเนิดทองคำอย่างด้อยกว่า แต่ตลอดสองปีที่ผ่านมา หลังจากศึกษาสัตว์ร้ายเขาทองและภาพโบราณสามภาพ ความก้าวหน้าของเขาก็รวดเร็วอย่างน่าตกใจ ตอนนี้ไม่มีอุปสรรคใดอีกต่อไปแล้ว ชายชุดเกราะสีเงินหัวเราะเสียงต่ำๆ ดีมาก ระดับห้างั้นหรือ แต่พลังของแต่ละคนต่างกัน ไม้เท้ายาวสีทองเข้มของชายชุดเกราะสีเงินระเบิดแสงออกมาเช่นกัน ก่อตัวเป็นใบมีดยาวสีทองเข้มอีกดาบหนึ่งข้างๆเขา ทั้งสองจ้องหน้ากัน แรงกดดันถาโถมกลางสะพาน หลัวเฟิงในใจ โดเมนสมบูรณ์ ตัวแบ่งมิติ ชายชุดเกราะสีเงินชี้ไปยังหลัวเฟิง ไป ซิ่วซิ่วใบมีดทองเข้มสองเล่มพุ่งทะลุอากาศปะทะกันตรงกลาง ช่องว่างระหว่างทั้งสองเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน ใบมีดของชายชุดเกราะสีเงินรวดเร็วอย่างน่าตกใจ ขณะที่ใบมีดของหลัวเฟิงแม้จะช้ากว่านิดหน่อย แต่กลับอัดแน่นด้วยแรงกดดันจากอวกาศ แรงดึงดูดของพื้นที่จักรวาลช่วยผลักดันมันไปข้างหน้า เมื่อใบมีดปะทะกัน ใบมีดของชายชุดเกราะสีเงินชะลอความเร็วลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนถูกแรงอัดมหาศาลดึงไว้ ขณะที่ใบมีดของหลัวเฟิงเหมือนได้รับแรงสนับสนุนทะลุเข้าไป เป้ง เสียงกระแทกสะท้านสะพาน ใบมีดยาวสีทองเข้มของหลัวเฟิงแทงทะลุศีรษะคู่ต่อสู้ ด่านที่หกสำเร็จ หลัวเฟิง แข็งแต่ไม่ยืดหยุ่น สองปีนี้ข้าเฝ้าศึกษาภาพฝนตกจากแท็บเล็ตนายยูนิเวอร์ส ความเข้าใจของข้าตอนนี้ถึง แปดสิบ คะแนน เทคนิคของเจ้าควรจะถึง หนึ่งร้อย เต็มในภาพฝนตก นั่นแหละที่ทำให้พลังต่างกัน ชายชุดเกราะสีเงิน แต่เจ้าก็ยังแพ้ข้าอยู่ดี หลัวเฟิงยิ้มมั่นใจ ตั้งแต่เมืองความโกลาหลครั้งแรกข้าเข้าใจภาพหยาดฝนและภาพละอองฝนอย่างลึกซึ้ง เพราะข้าศึกษาแก่นแท้ที่เชื่อมโยงกับอวกาศจักรวาล นี่แหละเส้นทางที่แท้จริง พัฒนามาจากแก่นแท้ สู่การควบคุมอวกาศอย่างสมบูรณ์ หลัวเฟิงบินต่อไปที่ชั้นที่เจ็ดด้วยรอยยิ้มแห่งความชัยชนะ สะพานกลางเกาะ หลงจุนกับวูกะตกตะลึงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น หลงจุน เขาทำสำเร็จจริงเหรอ วูกะ เป็นไปได้ยังไง แค่สองปีเอง ภายนอกก็ไม่ได้เร็วเหมือนในเมืองโกลาหลแท้ๆ ความเป็นจริงการฝึกฝนแต่ละระดับจะยิ่งใช้เวลามากขึ้น โดยเฉพาะข้างนอกที่ไม่ได้เปรียบเหมือนในเมืองโกลาหล ทุกคนคาดว่าหลัวเฟิงจะผ่านด่านที่หกได้หลังจากสิบปี แต่เขากลับทำสำเร็จในเวลาแค่สองปี คนที่ไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัด คือคนที่เป็นอัจฉริยะที่แท้จริง การพยายามระดับที่เจ็ด หลวงเฟิง ช่องว่าง เขาบินเข้าไปในระดับที่เจ็ดที่พายุทอร์นาโดหายไปกลายเป็นอวกาศที่ไร้ขอบเขต เมื่อมาถึงจุดสิ้นสุดของสะพาน อุกกาบาตมีขนาดเล็กลอยอยู่ มีเสียงดังออกมาจากมัน เลือกคู่ต่อสู้ นักสู้ ผู้ควบคุม หรือผู้สะกดจิต เลือกหนึ่ง เอาชนะ แล้วเจ้าจะลองด่านที่เจ็ดได้ หลวงเฟิงตะโกน ผู้ควบคุม อุกกาบาตแตกตัว ชิ้นส่วนหนึ่งกลิ้งไปบนสะพานและแปลเปลี่ยนเป็นชายสูงวัยในชุดเกราะสีน้ำเงิน ใบหน้าของเขาคร่ำเคร่งดูภูมิฐาน ชายชุดเกราะสีน้ำเงิน เยาวชนระดับจักรวาลเก้าที่มาถึงตรงนี้ได้ ขอแสดงความยินดีด้วย ข้าหวังว่าเจ้าจะผ่านด่านนี้ หลัวเฟิงสร้างใบมีดยาวสีทองเข้มเตรียมพร้อมต่อสู้ ชายชุดเกราะสีน้ำเงินไม่เลวเลยนะ เขาเดินลงจากกระสวยเมฆดำ ขณะที่แท่งยาวสีทองเข้มหลังเขา ยิงใบมีดทองเล็กนับพันออกมาหมุนวนรอบตัว ท้องฟ้าเปลี่ยนสี อวกาศหายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือแรงกดดันอันมหาศาลของใบมีด หลัวเฟิงตกใจ นี่คือโลกของดาบหรือ เหยินซินปิงระดับหก ดาบโลก จากระดับห้าสู่หกเป็นการก้าวข้ามขั้นที่ยากที่สุด การก้าวข้ามต้องใช้พลังและความเข้าใจระดับสูง ตัวแบ่งมิติระดับห้าใช้ใบมีดทองเล็ก สองพันเก้าร้อยสิบหก เล่ม ดาบโลกระดับหกใช้ถึง ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง เล่ม เกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่มีอยู่ พลังของดาบโลกนั้นรุนแรงและยิ่งใหญ่ โลกแบบนี้ปกติมีแต่เจ้าพิภพเท่านั้นที่สร้างได้ แต่ว่ากระบวนท่าใบมีดนี้ใช้กฎต้นกำเนิดเพื่อเลียนแบบพลังของโลก แม้จะยังไม่เท่าเจ้าพิภพจริง แต่ก็อันตรายสุดขีด ชายชุดเกราะสีน้ำเงิน ไปฝึกให้มากกว่านี้ดีกว่าสว่าแรงกดดันของโลกใบมีดบดขยี้เข้าหาหลัวเฟิงจนเขาต้านทานไม่ไหว ศีรษะของเขาถูกพลังนั้นเจาะทะลุ หลัวเฟิงล้มเหลว หลัวเฟิง สุดยอด สมกับเป็นระดับที่ หก ของอาวุธเหยินซินปิง ดินแดนสมบูรณ์ทุกด้าน เพียงแค่เคลื่อนไหวเดียวก็เปลี่ยนทั้งโลกแล้ว ฉันจะต้องไปฝึกให้มากกว่านี้ จากระดับ ห้า สู่ หก เป็นการวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของอาวุธเหยินซินปิง การฝึกผ่านด่านสุดท้าย ดูเหมือนจะง่าย แต่ที่จริงแล้วมันกลับยากกว่า ข่าวการผ่านสะพานสวรรค์ชั้นที่ หก ของหลัวเฟิงแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว ภาคปฐมภูมิ โบราณในชุดคลุมสีขาวบินอยู่ในอากาศ ทันใดนั้นเงาแข็งแดงพุ่งตรงเข้ามา หลงยุน โบลัน โบลันหันไปเห็นเป็นหลงยุน รอให้พูด หลงยุน เจ้ารู้ไหม หลัวเฟิงเพิ่งผ่านสะพานสวรรค์ชั้นที่ หก วันนี้ สีหน้าที่ปกติเยือกเย็นของโบลันเปลี่ยนไป ดวงตาคมกริบ ข้ารับทราบแล้ว จากนั้นก็บินตรงกลับไปที่อยู่อาศัยของตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานใจกลางเกาะสะพานสวรรค์ โบลันในชุดคลุมสีขาวปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆ เบวิน โบลันหรือเจ้ามาจริงๆด้วย โบลัน ข้าจะลองระดับเจ็ด ดวงตาโบลันเปล่งแสงเย็นเยียบ เบวิน ความก้าวหน้ามีทุกสามระดับตั้งแต่หนึ่งถึงสาม สี่ถึงหก เจ็ดถึงเก้า ระดับเจ็ดนี้ยากกว่าระดับหกมาก เจ้าเพิ่งผ่านระดับหกมาแค่สองปีเอง จะลองระดับเจ็ดแล้วหรือ โบลัน ข้าอยากลอง เบวิน ไปเถอะ ขณะนี้สะพานสวรรค์ว่างเปล่าไม่มีใครเลยสว่าโบลันในชุดคลุมสีขาวบินตรงไปยังสะพานจักรวาล